ฮัลโหลครับ ก็ พี่ตั้งแต่สำหรับคลิปจลนพลศาสตร์ part 4ที่พี่สอนไปเนี่ยพี่ทิ้งโจทย์ข้อสุดท้ายเอาไว้ให้น้องฝึกทำเพราะจริงๆเนี่ยพี่มองว่าข้อนี้คือแม่งคือสุดยอดของ คืออันนี้เป็นเอามาจาก Blackboard เนาะแล้วข้อนี้คือสุดยอดที่สุดใน Blackboard แล้วคือสุดยอดคือยากที่สุดใน Blackboard แล้วเท่าที่พี่ทำมาคือมันเช็ค concept เช็คแบบความแม่นอะไรหลายอย่างมาก แล้วก็รวมถึงเอาเรื่องจากบทที่แล้วที่เป็นบท ปริมาณสองสัมพันธ์มาแบบโอ้โหมายุ่งเกี่ยวด้วยโอ้โหคือแบบวุ่นวายไปหมดเลย แล้วก็มีใช้เรื่องแก๊สเรื่องอะไรเนี่ยนิดนึงด้วยคือแบบโอ้โหใช้เยอะมาก กับข้อข้อเดียวอะไรเงี้ยเลยพี่รู้สึกว่าโอ้โหโคตรดี ใช่ในมุมมองพี่พี่คือแบบว่ารู้สึกว่าโคตรโคตรดีเลยอะไรเงี้ยเลยว่า จะมาเฉลยข้อนี้แยกต่างหากแล้วก็อยากให้พวกเรา ลองทำดูแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำก็ถือโอกาส pause คลิปนี้ไว้แล้วก็ลองทำนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วโอเค เรามาดูroadmap ของข้อนี้กันดีกว่าว่าข้อนี้คือยังไงนะครับ ข้อนี้ก็เขาก็ให้มาว่าเป็นปฏิกิริยาของไอสารตัวนี้ครับ CH3 ห้อย 2O นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นอันนี้เรารู้จักอยู่แล้วคือมีเทนถูกไหมฮะ มีเทน CH4 นะครับ อันนี้ก็คือแก๊สไฮโดรเจนนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็น CO ก็คือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งไอสารตัวแรกเนี่ยครับ ตอนนั้นปีแล้วพี่สอนเพื่อนแล้วพี่ก็แบบว่าไม่ได้หา คือจริงอะสารนี้มันง่ายมาก แต่ว่าพี่แบบว่าพี่ก็ไปเรียกแทนมันสารเออเฉยจริงๆมันมีชื่อนะครับเราชื่อมันก็เราก็เรียนมาตั้งแต่มปลายแล้วเคมีอินทรีย์นะครับ อันนี้คือไดเมทิลอีเทอร์นะครับ โอเค ก็ไดเมทิลอีเทอร์สลายตัวกลายเป็นมีเทน แก๊สไฮโดรเจน แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเอง อันนี้คือปฏิกิริยาของข้อนี้นะครับ ซึ่งขั้นแรกเรามาเช็คก่อน ข้อแรกก่อนที่เราจะทำโจทย์เคมีคำนวณใดๆก็ตามเช็คว่าดุลสมการแล้วหรือยัง ซึ่ง แน่นอนว่าเช็คนะครับ น้องลองเช็คดูก็จะรู้ว่ามันดุลแล้วนะครับ ก็คือ คาร์บอนฝั่งซ้ายเท่าฝั่งขวา ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายเท่าฝั่งขวา แล้วก็ออกซิเจนฝั่งซ้ายเท่าฝั่งขวาเรียบร้อยครบจบโรงเรียนจีน ก็คือดุล1ต่อ1ต่อ1ต่อ1ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค ไปต่อนะครับ คือข้อนี้ครับเขาให้มาแล้วเขาก็ให้ค่า K ของปฏิกิริยานี้มานะครับ ก็เท่ากับ 3.2 คูณ10กำลังลบ4หน่วยเป็นวินาทีกำลังหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ให้อุณหภูมิมาว่าปฏิกิริยานี้เกิดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ แล้วเขาบอกตอนเริ่มต้นมีเพียงไดเมทิลอีเทอร์อยู่เพียงในระบบ ซึ่งมีความดันในระบบเท่ากับ 0.35 นะครับบรรยากาศหรือ ATM นะครับ เขาให้หาคำนวณความดันของระบบ ในกรณีที่ปริมาตรคงที่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 8 นาที นี่คือโจทย์ถามว่าให้หาความดันรวมในระบบเมื่อเวลาผ่าน 8 นาทีนั่นเองน้องอ่านข้อนี้ตอนแรกก็จะงงว่า เอ๊ะ ตั้งแต่ทำมาในบทนี้แล้วจลนพลศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยไอการคิดคำนวณในกฎอัตรา integrate เนี่ยเราจะใช้ความเข้มข้นไปแทน ถูกไหม แล้วครั้งนี้โจทย์ให้เป็นความดันมาว่ะแล้วเราจะเอายังไงดีล่ะทีนี้อะไรเงี้ย ซึ่ง วิธีการทำนะครับผม เดี๋ยวพี่จะบอก roadmap คร่าวๆก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยน้องจะต้องใช้สมการสมการหนึ่งที่เราเรียนมาตั้งนานแล้วเหมือนกันมาจับทำให้เราข้อนี้เราสามารถมองได้ง่ายขึ้นก็คือสมการนี้คือ PV เท่ากับ nRT นั่นเองครับ กฎของแก๊สกฎของแก๊สของในกรณีที่เป็น ideal gas ของเรานั่นเองนะครับ เราก็ต้อง assume ว่า dimethyl ether เป็น ideal gas นะครับเราก็ใช้ได้นะครับ ก็ คราวนี้นะครับพี่ก็ย้ายปริมาตรไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายไอ้ RT มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ย้ายจากปริมาตรจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา แล้วก็ย้าย RT ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ จะได้เป็น P เท่ากับ P ส่วน RT นะครับ เท่ากับ N ส่วน V นะครับ ซึ่ง N ส่วน V เนี่ยน้องก็น่าจะคุ้นชินว่าไอเนี้ยมันคือ หน่วยของความเข้มข้นนะครับ แน่นอนก็คือมันคือโมลต่อปริมาตรนะครับ ก็คือไอพวกไอเนี้ยนะครับคือความเข้มข้นนะครับในหน่วยโมลาร์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วอีกฝั่งของสมการก็จะเป็น P ส่วนด้วย RT นะครับ แล้วถ้าเกิดเราตั้ง assumption หรือว่าเรา ต้องแบบว่า พี่ต้องติดคำว่าตั้ง assumption แล้วถ้าเราตั้ง assumption ว่า ซึ่งถ้าไม่ตั้งเราจะทำข้อนี้ไม่ได้นะครับ ตั้งว่า ความปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นในกรณีที่อุณหภูมิคงที่ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าจริง ๆ แล้วความดันมันจะแปรผัน ซึ่ง R มันเป็นค่าคงที่อยู่แล้ว มันก็จะคงที่ของมันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะแปรผันกับ n ส่วน v นะครับ หรือว่าแปรผันกับความเข้มข้นนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเราเลยสามารถเอาความดันในข้อนี้ไปคิดแทนตำแหน่ง นะครับตำแหน่งที่เป็นความเข้มข้นในสูตรต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคิดในปริมาณสารนะครับ หรือว่าคิดในกฎอัตราการ integrate ที่สูตรมันจะมีความเข้มข้นก็ตาม เราสามารถเอาความดันเนี่ยไปแทนได้เลย นี่คือ roadmap ของเรานะครับ โอเค ซึ่งแน่นอนครับ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย final ข้อนี้นะครับ เราต้องตั้งมีใช้เหลือให้ได้ครับ ก็คือ มีใช้เหลือ ซึ่งแน่นอนว่าพี่ก็บอกไปแล้วว่าเราสามารถใช้ความไปแทนหน่วยความเข้มข้นหรือว่าหน่วยโมลได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าในระบบเนี่ยมีเพียงไดเมทิลอีเทอร์เป็นสารเดียวแล้วก็มีความดันเท่ากับ 0.35 นะครับ บรรยากาศนะครับ ฉะนั้นพี่ก็กำกับหน่วย ATM ไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อจะได้รู้ว่าเรากำลังคำนวณในมีใช้เหลือเนี่ย ใช้หน่วยอะไรนะครับ แล้วตอนแรกที่เหลือเนี่ยแก๊สที่เหลืออย่างมีเทนไฮโดรเจนมันไม่มีเลยนะครับ ความดันก็เป็นศูนย์หมดเลย นะครับ แล้วเขาก็แบบเวลาเนี้ยผ่านไป 8 นาทีนะ แล้วตอนเหลือเนี่ยมันจะมีความดันรวมในระบบเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็หา แล้วก็แต่เราตอนนี้เรายังไม่รู้บรรทัดใช้นะครับ เราก็มาแบบบวกความดันที่เหลือเข้าด้วยกัน แล้วก็นั่นคือคำตอบของเรา นี่คือ roadmap ของข้อนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้ roadmap ของข้อนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องหาอะไรมาเติมในช่องตรงนี้นะครับ เพราะว่า เรารู้ว่า เราสามารถหาความเข้มข้นเมื่อเวลาผ่านไปได้จากกฎอัตราการ integrate นะครับ ความเข้มข้นของสารสามารถหาได้ เราสามารถหาความเข้มข้นของสารได้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับด้วยการใช้กฎอัตราแบบ integrate นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ในเมื่อเราสามารถแทนที่ความดันลงไปใน ความเข้มข้นได้เนี่ยเราก็จะสามารถหาความดัน ของสารใดๆ เมื่อเวลาผ่านไป ได้เช่นเดียวกันจากกฎอัตราการ integrate นะครับโดยการแทนความดันไปแทนที่ตำแหน่งของความเข้มข้นได้เลยนะครับจากที่พี่พิสูจน์ไปก่อนหน้านี้แล้ว แน่นอนว่า เราก็จะโอเคพี่ทางสว่างสดใสแล้วข้อนี้เราก็จะใช้กฎอัตราการ integrate ซึ่งปัญหาต่อมาข้อที่น้องจะกดแบบพี่ปฏิกิริยานี้อันดับเท่าไหร่ เอ๊ะปฏิกิริยานี้ลำดับเท่าไหร่ครับพี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยแล้ว เราจะทำข้อนี้ยังไงเฮ้ยโจทย์ไม่ให้มาโจทย์ผิดโจทย์ผิดข้อนี้พี่ตอนแรกเพื่อนพี่ก็แบบโจทย์ผิดปะวะโชว์อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันทำไม่ได้นะข้อนี้พี่แบบเอ๊ะตอนแรกพี่ก็นั่งมองเอ๊ะเออว่ะมันใช้มันไม่น่าได้นะข้อนี้แต่พี่เหลือบไปเห็นหนึ่งอย่างที่โอ้โหโคตรสำคัญ แล้วเป็นความฉลาดโคตรๆของคนตั้งโจทย์แล้วพี่อยากจะขอชื่นชม ในการที่ ฝึก concept เลยได้อย่างดีเลย พี่เหลือบไปเห็นสิ่งนี้ครับ วินาทีกำลังลบหนึ่งที่เป็นหน่วยของค่า k ซึ่งแน่นอนว่าพี่สอนไปในคลิปแล้วว่า ในปฏิกิริยาที่อันดับต่างกันเนี่ยหน่วยของค่า k ก็จะต่างกันไป ฉะนั้นเนี่ยครับเราก็มาดูครับทีละอย่างเลยนะก็อย่าง ถ้าเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งนะครับ พี่เปลี่ยนสีนะครับ rate เท่ากับ k คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็คือไดเมทิลอีเทอร์นะครับ กำลังศูนย์ถ้าเป็นปฏิกิริยากำลังศูนย์เนี่ย หน่วยของค่า k เนี่ยมันจะเท่ากับหน่วยของอัตราเกิดปฏิกิริยาเลยซึ่งหน่วยของมันก็คือโมลาร์ต่อวินาทีนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนี่มันไม่ใช่หน่วยของข้อนี้แน่ๆใช่ไหมพี่ลองเปลี่ยนดูครับเปลี่ยนจากปฏิกิริยาอันดับศูนย์เป็นปฏิกิริยาหนึ่งอันดับหนึ่งเราลองตั้ง assumption ดูว่าเฮ้ย อันนี้ศูนย์นะลองเช็คหน่วยค่า k นะเฮ้ยไม่ใช่เอาเปลี่ยนเป็นอันดับหนึ่งนะเราลองเช็คหน่วยค่า k กันครับ rate นะครับเท่ากับ k คูณความเข้มข้นของไดเมทิลอีเทอร์ทั้งหมดกำลังหนึ่งนะครับ แล้วพี่ก็ เช็คหน่วยนะครับไอหน่วยอันนี้เป็นโมลาร์นะครับหน่วยของความเข้มข้นเป็นโมลาร์นะครับและหน่วยของอัตราเกิดปฏิกิริยาเป็นโมลาร์ต่อวินาที โมลาร์จะตัดกัน2ฝั่งฉะนั้นหน่วยของค่า k เท่ากับ1ส่วนวินาทีหรือว่าวินาทีกำลังลบ1นั่นเองโอ้โห จบแล้วนะครับเรารู้ทันทีว่า ข้อนี้เป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งครับฉะนั้น เราก็เลยหยิบกฎอัตราการ integrate ของปฏิกิริยาอันดับหนึ่งมาใช้ได้เลยนะครับก็คือ log at นะครับส่วน log a 0นะครับ ส่วนด้วย at นะครับเท่ากับ kt นั่นเอง นี่ก็คือ แล้วเราก็สามารถแทน อย่างที่พี่บอกไปนะครับสามารถแทนความดันลงไปในตำแหน่งของความเข้มข้นได้เลยนะครับฉะนั้นก็จะเป็น log p0 นะครับส่วนด้วย pt เท่ากับ kt นั่นเอง แล้ว p0 คือเท่าไหร่ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือความดันในตอนแรกถูกไหมครับของเราก็คือ 0.35 นะครับ pt ก็คือสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับแล้วก็นี่ก็ log นะ k ก็โจทย์ก็ให้มาแล้วนะครับ 3.2 คูณ 10กำลังลบ4นะครับ เวลานะครับนี่ก็อีกจุดกับดักหนึ่งของข้อนี้ครับเฮ้ย8นาทีใส่8จบเลยถ้าน้องใส่8มันนี้ผิดเลยครับเราก็รู้ว่าหน่วยของค่า k คือ1ส่วนวินาทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่มันจะเอามาคูณกับค่า k เนี่ยมันต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะครับซึ่งมันต้องเป็นหน่วยของวินาทีฉะนั้น เราต้องปรับ8นาทีให้เป็นวินาทีโดยการคูณ60ไปก่อนนะครับเรียบร้อยย้ายข้างหา pt แล้วเนี่ยจะได้คำตอบคือ3เอ้ยไม่ใช่3นะครับ 0.3 บรรยากาศนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะได้ตัวเลขมาเติมช่องนี้แล้วก็คือ 0.3 บรรยากาศนั่นเอง เพราะว่า เมื่อเวลาผ่านไปตอนแรกนะครับมีความดันไดเมทิลอีเทอร์มีความดัน 0.35 เมื่อเวลาผ่านไป 8 นาทีเนี่ยมันจะเหลือ 0.3 นั่นเอง แสดงว่าบรรทัดนี้นะครับ แสดงว่าไอไดเมทิลอีเทอร์ถูกใช้ไปทั้งหมดลบถูกใช้ไปก็คือเป็นเครื่องหมายลบนะครับ 0.05 นั่นเอง แสดงว่าไอ้บรรทัดใช้เกิดอย่างนี้เนี่ย สารใดที่หายไปมันก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีสาร ตั้งต้นจะหายไปนะครับในสมการเคมีและสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือสารผลิตภัณฑ์ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นสัมพันธ์กับเลขดุลสมการ ซึ่งข้อนี้นะครับเราเช็คเนี่ยได้แล้วมันเป็นเลขดุล1ต่อ1ต่อ1ทั้งหมดฉะนั้น ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีเทนก็จะเกิดขึ้นมา 0.05 บรรยากาศ 0.05 บรรยากาศ 0.05 บรรยากาศกับทั้งแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์ไปด้วยนะครับฉะนั้นบรรทัดเหลือก็จะเหลือ 0.3 บรรยากาศของไดเมทิลอีเทอร์ 0.05 บรรยากาศของมีเทน 0.05 บรรยากาศของไฮโดรเจน แล้วก็ 0. พี่เขียนบวกเกินมานะ 0.05 บรรยากาศของคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเอง ฉะนั้นพอเราบวกความดันรวมทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ของแบบเมื่อเวลาผ่านไปทั้งหมด 8 นาทีแล้ว ความดันรวมในระบบของเราจะเท่ากับ 0.45 บรรยากาศนั่นเองนะครับ จบ นะฮะข้อนี้นะครับ ก็จริงๆพี่รู้สึกว่าใช้ concept เยอะมาก ข้อแรกก็คือเรามาทวนกันใหม่นะครับ ข้อนี้เป็นยังไงนะครับ ก็คือเราต้องรับรู้ให้ได้ก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราต้องสร้างความสัมพันธ์นี้ได้ก็คือว่าความดันจะแปรผันตรงกับความเข้มข้น ในกรณีที่ ปริมาตร คงที่แล้วก็ อุณหภูมิคงที่นะครับ ซึ่งอุณหภูมินี้เราต้องตั้งขึ้นมาเอง เพราะถ้าไม่ตั้งเราจะทำข้อนี้อย่างยากลำบากมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็เลยรับรู้ว่าสามารถแทนความดันเนี่ยลงไปในจุดที่เป็นของความเข้มข้นได้หมดเลย ทั้งตอนที่เราตั้งมีใช้เหลือจากบทที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่เราตั้งกฎอัตรา integrate ที่เราเพิ่งเรียนในมาเลยบทนี้นะครับ และจุดที่ 2 ก็คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าปฏิกิริยานี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่โดยเราดูจากหน่วยของค่า K นั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าลืมกลเม็ดนี้นะพอเราเจอในห้องสอบแล้วแบบ น้องแบบออกจากห้องสอบมาบ่นกับพี่ เฮ้ยพี่ข้อนี้มันเขาไม่ได้ให้อันดับปฏิกิริยามานี่นาอะไรเงี้ย น้องต้องเช็คดูดีว่าเขาให้มาแบบตรงๆ หรือเขาอาจจะให้มาอ้อมๆแบบนี้นะครับ ฉะนั้นระวังอย่าให้โดนโจทย์หลอกนะครับ แล้วก็จุดหลอกต่อไปก็คือตรงนี้ฮะ วินาทีนะครับเขาให้มาเป็น8นาทีนะเราแปลงให้เป็นวินาทีด้วยนะครับสรุปก็คือ คำตอบของข้อนี้ก็คือ 0.45 บรรยากาศนั่นเองความดันรวมของระบบเมื่อเวลาผ่านไป8นาทีนะครับ ก็ หวังว่าน้องๆทุกคนจะ ขอเข้าใจนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ถามไว้ในคลิปหรือว่า ส่งข้อความ message อะไรมาถามพี่ได้ในไลน์ที่พี่ก็เคยให้ไปแล้วตั้งแต่มีเทอมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในการติวการสอนครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ